มาตัดขากันต่อเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็ดบักย่างหลายหนึ่งสิตัดจังใดจังสิ เบิดนี่มาเบิ่งพุ่นน่ะ เต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมามาซอยมาดามตัดขาเห็ดเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะสิได้เมื่อสิได้ที่แรกว่าจะไปตัดบ้านมันสีแจ้งๆอยู่หาหม่องที่ว่ามันบ่ได้อยู่ในหม่องทึบๆมันก็แจ้งเฮาก็ตัดไว้นี่เลยเนาะเฮาสิได้เมื่อบ้านสิได้พักผ่อนจ้ะ มาลุยกันเลยนะคะช่วยมาดามเด้อบัดนี้พี่น้องมาซอยข่อยเด้อ โอ้ยเนี่ยเห็นบ่เฮาต้องตัดไปเลยเฮาค่อยสิฮู้ว่าดอกใดมันใส่ได้หรือบ่ได้ มันก็ได้อยู่ได้ล่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่ามันมันซ้ำน้ำเนาะ ตัดไปเลยอย่างนี้แหละดีแล้ว ได้อยู่จ้ะ อีหยังกัดขาข่อยน้อยเนาะ บอกเด้อว่าเห็บกัดขาข่อย ดอกนี้เน่าจ้ะ มีทั้งเน่าทั้งดีอันล่ะเนาะ สวยๆก็มีเยอะแยะ ดอกสวยๆก็มี โอ้ยออกเน่า เห็นบ่ บ่แม่นว่าเห็ดดอก งามๆมันกะ เนี่ยเห็นบ่ พี่น้องอุ้ยหมู่เจ้าเห็นน้ำข่อยบ่น้อยเนาะ กล่องจักว่าแผ่นไปใส่เด้อ โอ้ยนี่เน่า ปุ่นน่ะเน่า เน่าจนโค่นเลยเห็นบ่เน่าจนหอดดอกเลย ตัดไปเลยก็ดีเนาะ ใส่เวลานางตัดข้าวเดียวอัน ยอมเสียเวลานางตัดดีก็หอบกลับบ้าน เขาสิได้ เบิ่งไปเลยนะนี่เกือบเกือบเน่าหอดหัว ดอกนี้สวย ดอกนี้ก็สวยจ้ะ ดอกนี้ เน่า โอ้ยสวยมาก เหลือแต่หัวจะหายไปใส่ เหลือแต่ขาวนี่เดี๋ยวหัวเรา เขาเทลงแพทเทลงมันเลยอันนี้จ้ะ ดอกนี้ก็เน่าจ้ะ มาดูดอกนี้ด้วยกันนะ สวยๆ เธอจะเป็นยังไง โอ้ เธอ เธอใส่ได้อยู่จ้ะ นี่ แม่นบ่ล่ะ แม่นอยู่จ้ะ ใส่ได้อยู่ ตัดเบิ่งอีกก่อน เออ แม่นแม่น เราส่ำน้ำซื่อๆจ้ะ ใส่ได้อยู่ค่ะ อืม สวยจ้ะ สวย ว้าย นี่เน่านะคะ แต่ว่าหัวเอาได้อยู่ โอ้ สวย ดอกนี้สวย อ๋อ ดอกนี้ก็สวยจ้ะ ดอกใหญ่ๆงามๆจังสิ ที่มันอันนี้งามๆสิ เลือกเอาไปขายเนาะ ดอกน้อยๆก็แถมเพิ่นไป ดอกที่มันอันนี้ ดอกนี้โอเคจ้ะ ขอตัดเลิกๆหน่อยเด้อ หู หูเลยว่าเราสิใส่บ่ค่อยได้ปานใด เนี่ย เห็นบ่ เสีย แต่เสียยันดอกไหม ค่อยมาลุ้นกัน เสียหอดดอก <laughs> ข่อยก็ค้นมาว่าซั่น ห่วย โอ้ย เห็ดข่อยงามๆจ้ะสิ กินเข้าไปหอดโกนหอดจาวแท้ เห็ดสวยๆของฉันน่ะ นี่เน่า เห็ดถึงเกาลัดดอกนี่ล่ะ โอ้ โอ้ เน่า <laughs> บ่ต้องเสียดายเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ เน่า นี่อันนี้ มันเน่าตรงกวงกวง ตัดออกหลายอยู่ นี่ ใช่ละ นี่ ห้อยเพิ่นเน่า ถ้ามันมีเวลาอันตอนเก็บนั่งเทือมันกะมัน คันมีเวลาตัดไปเลยมันก็สิไข่เขาสิได้บ่หนักเนาะ มันย่านมันมืดนี่ล่ะ นี่ก็เริ่มมืดแล้วเด้อนี่ ฟ้าวตัดสิฟ้าวออกแล้ว มันมืดแล้วจ้ะ อยู่ในป่าผู้เดียวเนาะ เห็นรถคันหนึ่งที่เพิ่นจอดเพิ่นก็สิเมื่อละมั้ง เพิ่นเข้ามาตั้งแต่ก่อนแพทย์พุ่น มันเราขามไปป่าใหม่แล้ว รถคันนี้รู้สึกว่าสิเห็นประจำเลย เพิ่นก็สิมาเก็บประจำคือแพทนี่แหละ แต่ส่วนมากเราสิมาก่อนแพท <laughs> ลางเทื่อ ลางเทื่อ แต่ว่าก็บ่เคยเห็นเพิ่นจักเทื่อใดเห็นแต่รถจอด แล้วก็เห็นฮอยตัด ลางเทื่อแพทอันเห็นแล้วจอดแพทก็เลย ไปป่าใหม่ โอเคอยู่นี่ ที่เหลือก็สิ ดอกตุ้มๆก็สิเอาอัน เฮ็ดหยังหูบ่สิฟัน สิฝานฝานแล้วก็แช่ฟิต ไปฝากหน่อ มันก็งามได้บ่มันบ่งามเนี่ยเห็นบ่ สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆก็มีที่บ่สวยก็มีจ้ะ เสียงรถแล่น เป็นระยะระยะ เน่า ได้แต่หัว เน่าจ้ะ อืมเน่า พ่อแม่พี่น้องย้ายหม้องออกมาข้างนอกว่าอยู่ในป่ามันก็ส่งมืดๆซะละเนาะก็ อยู่ผู้เดียวนำก็เลยย้ายออกมา <laughs> ขนเห็ดออกมา <laughs> เห็ดก็สิแตกหักในจังหน่อยเด้อแพทขนใส่ถุงมาจ้ะแล้วก็ขนขาเพิ่นอันที่เฮาตัดน่ะก็เอามาถิ่มข้างนอกนำมาถิ่มไว้หม้องหม้องที่ว่ามัน แอบๆในจังหน่อยเนาะ คนสิได้บ่ตกใจเวลาเขามา <laughs> มาถิ่มไว้นำข้างป่านี่ล่ะ หัวหักหัวขาดเบิด สวยอยู่ด้วยนี่ ดอกทิ้งห้องงัดเอานั่นล่ะ มาช่วยกันตัดขานะคะทุกคน เก็บแล้วก็มาซอยกันตัดเด้อ น่ารักมากจ้ะ ออกมาข้างนอกมันจังอันอยู่ใกล้ถนนติดถนนเลยแล้วก็เฮาค่อย ได้ยินเสียงรถนำนะนะพี่น้องอยู่ข้างในมันในป่ามันก็ มันก็ส่งมืดแล้วได้แต่ออกมาข้างนอกมันบ่มืดดอก มันยังแจ้งโคโลอยู่เห็นบ่ แต่อยู่ในป่าส่งมืดมืด ก็ออกมาจากป่าดีกว่าเนาะ มาตัดข้างนอกเอา ตัดถิ่มหลายในเด้อพี่น้องเอ้ย สวยๆ โอ้ยนี่ส่งอยากช้ำน้ำคัก แต่ก็เอาได้คือเก่า อันนี้เน่านะจ๊ะ เสียงลมบ่อยๆ เนี่ยมันซ้ำน้ำเห็นบ่ เอาได้ เพราะว่าเราบ่ได้เน่าบ่ได้มีหนอนแม่เนาะ แต่ว่าเห็ดอมน้ำก็อาจสิ อาจสิบ่แซ่บซ้ำเห็ดแบบว่าแน่นๆแห้งๆเนาะ เนื้อมันอาจสิบ่ งาม นู้นนี่ก็สวยจ้ะ สวย หัวเรา เห็ดผึ่งเกาลัด สละเวลาแป๊บเดียวตัดเนาะ ดีกว่าเฮาไปงมไปหอดเฮือนแล้วไหนสิไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ งมกับข้าวกับน้ำอีก ตัดไปเลย สวยนะเนี่ยแฝดเนี่ย ตัดเร็วจักหน่อยเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย ข่อยฟ้าวเมื่อ ตัดออกหลายตัดเร็วพร้อม ตัดออกหลายเติบละเห็ดมันบ่ ค่อยงามปานใด ไม่เน่านะคะ ตุมุติมิน่ารักขนาดเลยเห็ดข่อยนี่ เนาะ แกงดอกละค่ำเลยนี่ หาผักอีตูทางใดเนาะมาแกงส่งผักอีตูมาให้แน่พี่น้องเอ้ยอันนี้ ได้อยู่จ้ะได้อยู่บ่เอามันเละ บ่เอาดอก ส่งผักอีตูมาด่วนเลยจ้ะมาแกงใส่เห็ดนะคะ อืมสวยมากดอกนี้ โอ้ เสียงรถ รถยังวิ่งกันเส้นนี้รถผ่านดีดี ถึงสิอยู่ในป่าก็ยังได้ยินเสียงรถเพียงแต่ว่ามันก็มืดแล้วเฮาก็สิ มันก็อันตรายอยู่นั่นล่ะเนาะในมืดในป่า ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยให้อยู่มืดอยู่ดึกอยู่แล้ว เน่าจ้ะ ก็ออกมาตัดข้างนอกดีกว่า ลางมื้อก็อยู่จนมืดจนค่ำอยู่ดอก <laughs> มื้อใดไปกับแฟนลางมื้อ จนมืดจนค่ำคือกัน ใกล้เสร็จแล้วล่ะพี่น้องอีกอึดใจเดียวนะคะ อีกอึดใจเดียวจ้า ช่วยกันนะคะ สะโพกข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยแล้วไว พ่อแม่พี่น้องซอยนี่เองยังกัดข้อข่อยคันคัน ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ว้ายโอ้ย เน่าจ้ะเน่าแต่ก็ใส่ได้อยู่ เน่าอยู่แต่บ่ได้โอ้ยเพียนอนเอ้ยถาก ถากถากพี่น้อง ตัวถากได้เมื่อกี้นี่ ข่อยตัดแล้วหัวขาดเลยเห็นบ่ ส่ำนี้ละ ขอโทษขออภัย โอ้น่ะ โอ้ย มีดคมคมเด้อจ้ะเด้อ มีดใหม่นี่ มีพ่อแม่พี่น้องอันถามว่ามีดซื้อมาจากไหน ซื้อในเน็ตเด้อจ้ะเด้อ สั่งเอาในเน็ต แพทก็เคยบอกไปในคลิปหนึ่งล่ะ เพื่ออันเพิ่นบ่ได้เบิ่งคลิปนั้นก็ได้ฟังแล้วในคลิปนี้ก็พิมพ์เข้าไปว่าอัน สวัมอ่า Svampekniv พิมพ์เข้าไป มีดตัดเห็ด เดนมาร์กวังสีดีโค มันก็สิขึ้นไม้เฮาเลือกเอา มีดบ่แพงดอกพี่น้อง แต่ว่าเสียค่าส่ง ค่าส่งเขาแพง มีดแค่จักโคนเอง สามสิบเก้าโคนเองมั้ง ค่าส่งสองดวง สองดวงนี่ร้อยโคน มันก็บ่ได้แพงปานใดดอก ทั้งค่าส่งเนาะ ถือฝุ่นข่อยนี่ ล้างออกได้บ่เนาะนี่น้อง เอาไปโหลดละ ค่อยไปล้างเอา เห็ดเกาลัดงามๆ เราชอบกิน เราชอบเก็บด้วยเห็ดเกาลัด เวลาเก็บเขาหนารักดีเนาะ เพิ่นหนารัก โอ้ยนี่อันนี้ช่ำน้ำแบบว่าสุดๆเลย ตัดออกคักเติบอยู่เด้อ อันนี้เหลือแต่หมวกก็เอา ได้หมดถ้าสดชื่นเขาอะอืมบ่เอาเด้อจ้ะเด้อ นอนจออันทากจอจนแบบพุ่นเบิดแล้วอ่ะ นี่ได้แต่หัว อืม สวย เบาเว้ย พอใจค่ะพี่น้องเอ้ย พอใจในเห็ด เห็ดงาม พ่อใหญ่นั้นเราไปแล้วอืม ดอกนี้แน่นมาก สวยมาก อุ้ย งาม งามหลาย ดอกแน่นๆ ดอกรุ่นนี้นี่ ขายเลย โอ้ นี่บ่แน่นปานใด แต่ก็เอาได้อยู่นี่ทางนี้ หลุดเฟรมก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง มาดามส่งฝ่าวอะไรนี่ ฝ่าว เดี๋ยวจะต้องซื้อซื้อของไปให้ลูกอีก เพราะว่าลูกเฮ็ดงาน น้องพลอย ซื้อแนวอัน แนวกับข้าวห่อข้าวเพิ่น แมวผักเขา อืม แข็งดี ว้ายฝนก็ลงเม็ดพอดีเลย อย่าพึ่งนะจ๊ะอย่าพึ่งลง กำลังลง เป็นใจค่ะกันยังว่าอันก่อนตอนแพทย์ขับรถมานี่รถไอ้ฝนเทลงคักได้พี่น้อง ฝนแบบว่านำนำลงมาเลยแพทย์ว่าตายแล้วไปหอดป่าฝนหยุดให้ในเด้อหยุดให้อีหลีพี่น้องเพิ่นมาหอดป่าปุ๊บฝนเราก็หยุด เนี่ยแพทย์สีแล้วล่ะนี่เพิ่นก็ตกลงมาอีกแล้วนี่ เป็นฝ่าดินเป็นใจค่ะกันยังวะ มาอีกจักน้อยอย่าฝ่าอย่าฝ่าลงมา อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวค่อยก็เสร็จแล้ว ใกล้แล้วล่ะจ้ะ ตัดเอาให้มันเบิดเก็บมาแล้ว ดอกใดดีบ่ดีก็ต้องตัดเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเด้ อุตส่าห์โอนน่ะเห็นบ่เน่า <laughs> เดี๋ยวพาให้เบิ่งเด้อ ได้อยู่ตัวนี้ พาให้ดูโอ้ย ตัดเขาเลิกจักหน่อยเด้อ ทำลายจิตใจพ่อแม่พี่น้องค่ะตัดเห็ดมานี่ขอโทษเด้อส่งฝ่าวได้อนี่ คอยฝ่าว <laughs> สวยอยู่ โยนลงไปในกระตากันยังกระเด้งออกมาอยู่ หน่อยๆนี่แหละแสบ จงว่าให้ใหญ่กว่านี้ก็บ่ได้แหละ หนึ่งบ่ได้เก็บสองก็อาจจะเน่าทิ้ง มาย่ามใดกับ พ่อใหญ่อันนั้นเอาไปก่อนเบิดดอกใหญ่ๆ <laughs> ขึ้นกระเด้งออกมาขึ้นดีแท้ นี่เบิ่ง เบ้ยนี่จังสีทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยสวยมาก ดอกนี้ก็สวยจ้ะ เพิ่นมีห่างยิ่งสัตว์อยู่ได้พี่น้องแต่ว่าป่านี่มันเป็นป่าอันสาธารณะเพิ่นก็เลยบ่ค่อยยิ่งปานใด เพิ่นก็อาจสิมาห่างยิ่งกลางคืน นั่งห่างแต่ว่ากลางเว้น กลางเว้นจังซี่อ้อนี่นอนจอ อัน อาจสิมาห่างกลางคืนมั้งเพราะว่ายามนี่บ่มาเห็นแต่ห่างนั่งเพิ่นแต่ว่าบ่เคยเห็นเขาเจ้า แม่นบ่พี่น้อง คนที่เขาล่าสัตว์เขาล่ากลางคืนเด้เนาะ อาจสิแม่นนั่นล่ะ เขาล่ากลางคืน กลางเว้นคนก็ย่างป่า หาของป่า แล้วมันอีกอย่างมันเป็นป่าสาธารณะนำส่วนมากที่เป็นป่าไพรเวทอันเขาเจ้าคอยล่าสัตว์เขาเจ้าปิดป้ายประกาศล่าสัตว์บ่ให้คนย่างเพราะมันเป็นป่าเขาเนาะเขาสิล่าสัตว์ในป่าเขาโอ้ยเน่าจ้ะใกล้สิเป็นความจริงแล้วใกล้แล้วเน่าหัวใดนี่ได้ปาดสุดยอดเลยในที่สุดข่อยก็สำเร็จนะในที่สุดฉันก็สำเร็จนะสุดยอดเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งในกระตาเด้อดอกสุดท้ายเน่าซ้ำได้แต่หัวนี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องอุ้ยเห็ดสวยๆของเรานะคะไม่ใช่ไม่สวยนะนี่สวยงามน่ากินมากค่ะนี่อุ้ยตัดขาออกแล้วของงามพ่อแม่พี่น้องจ้าฟินฟินมันหมานเด้อพ่อแม่พี่น้องขอบคุณนะจ๊ะไปแล้วจ้ะมืดค่ำมืดแล้วพี่น้องเบิ้งปุ่นนะมืดแล้วจ้ะแต่ว่ามันแนมไปสิมันก็ยังสว่างอยู่แต่ว่าความจริงมืดแล้วจ้ะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณหลายๆเด้อจะเป็นกำลังใจให้ MADAM HED MUSHROOM จ้ะแล้วนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายจ้ะ